แม่วันนี้หมวกสวยนะครับเนี่ยแอดมินตูน
อ่าแน่นอนค่ะ เสื้อก็สวยนะคะเนี่ยอืม
เสื้อยืดก็สวยนะครับเนี่ยสั่งมาจากไหนครับเนี่ย
ร้าน เอ็น บี เอ Mania ในช็อป Shopee ค่ะ
และไม่ได้มีแค่หมวกหรือว่าเสื้อเท่านั้นนะครับยังมีทั้งหมอนยังมีทั้งที่วางโทรศัพท์แล้วก็แก้วน้ำนะครับ ช่วยอุดหนุนพวกเราด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง เอ็น บี เอ Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตูนกับแอดมินเอจากเพจ เอ็น บี เอ Mania ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะมีการแข่งขันทั้งหมด หก เกมค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่การแข่งขันในวันนี้เราไปมุ่งหน้าสู่แสน sub กดไลค์ด้วยนะคะ
ช่วยกด sub ให้ด้วยนะครับพวกเราจะทำต่อไปทุกวันครับ
ค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกเลยค่ะ นั่นก็คือ la Clippers เดินทางไปเยือน Brooklyn Nets คู่สุดมันของวันสำหรับ la Clippers ค่ะวันนี้พวกเขาจะยังคงไม่มี Patrick Beverley เนื่องจากมีการเจ็บที่เข่าขวา แต่ว่าได้ตัวนิโคลัสปทุมกลับมาลงทำการแข่งขันหลังจากที่พักไปในเกมที่ผ่านมาค่ะ และมากไปกว่านั้นวันนี้นะคะ ถือเป็นการกลับมาเยือนทีมเก่าค่ะ ทีมเก่าของเคนนี่แอตกินสันอดีตโค้ช Brooklyn Nets สามฤดูกาลครึ่งก่อนที่จะตัดสินใจแยกทางนะคะ แล้วปัจจุบันนี้ก็เป็นหนึ่งในผู้ช่วยโค้ชของไทรอนลูเปิดเกมมาวันนี้ค่ะ kawhi Leonard เนี่ยต้องการแสดงให้แฟนๆบาสทั้งโลกเห็นถึงความยอดเยี่ยมของเขา
จริงครับ
ว่าเขาเนี่ยคือผู้เล่นที่ดีที่สุดในสนาม เปิดเกมมาไม่นานค่ะ เขาก็ทำทุกอย่างที่แบบยอดเยี่ยมจริงๆนะคะให้กับทีมค่ะ
อืมสุดยอดอ่ะ
ยิง สี่ ลูกเนี่ยเข้าทั้ง สี่ ลูกเลยนะคะ เจอ เค ดี ประกบเนี่ยก็ยิงใส่หน้า เค ดี แบบนิ่งๆ
โอ้โห
เฉยๆเล่นเอาแอดมินเอเนี่ยหนาวไปเลยนะคะ
ไม่น่าเชื่อ
แต่วันนี้เนี่ยตัวตุนเองก็ยังแอบงงเลยค่ะ ไม่รู้ว่าเขาเชียร์ทีมไหนกันแน่ค่ะ
มีความสุขทั้งสองทีมเลยครับ
เท่านั้นยังไม่พอค่ะหากสลับตัวประกบผิดมาเนี่ยนะคะ เจอ kawhi Leonard เดี๋ยวโจมตี แล้วก็ไม่ใช่แค่เกมรุกอย่างเดียวเกมรับเนี่ยก็ยอดเยี่ยมเช่นกันเผลอแป๊บเดียวบล็อกไปถึง สองครั้งค่ะ
จริงครับ
ในช่วงแรกนะคะ เล่นเอา เค ดี เนี่ยหัวเสียเลยค่ะ โดนฟาวไป สอง ครั้งต้องนั่งยาวเลยนะคะทำให้ทาง la Clippers เนี่ยออกนำไปก่อนในช่วง
ใช่
quarter ที่ สอง ค่ะ ทาง nets ก็ค่อยๆเร่งมานะคะ kyrie เออร์วิงเนี่ยค่ะโชว์เป็นชุดเลยค่ะ แต่ทาง la Clippers เนี่ยก็ได้ความยอดเยี่ยมของพอลจอร์จค่ะ วันนี้พอลจอร์จทำได้ดีมากขึ้นมาเสริมการทำแต้มให้กับ kawhi Leonard ไม่ว่าจะเป็นการลุยเข้าไปทำแต้ม ลุยเข้าไปเอาฟาวเก็บแต้มจากจุดโทษหรือการยิง
อืม
สาม คะแนน การเล่นของเขาในฤดูกาลนี้ค่ะ
ดีมาก
ดูดีมากนะคะ แล้วก็ดูมั่นใจมากกว่าฤดูกาลที่แล้วเยอะเลยค่ะ และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เนี่ยนั่นก็คือนิโคลัสบทูมที่ตั้งแต่ย้ายมาจากชาร์ลอตฮอร์เนตส์นะคะมาอยู่ la Clippers ก็เหมือนแปลงร่างค่ะ
อืม
เป็นนิโคลัสปทุมที่
โหเล่นดีจริงๆ
ยอดเยี่ยมมากๆไม่ว่าจะเป็นเกมรับค่ะ และการทำแต้มให้กับทีมวันนี้ยิง สาม คะแนนได้อย่างดีมากๆ แล้วก็ไม่ใช่แค่วันนี้นะคะ ที่การยิง สาม คะแนนของเขาเนี่ยดี การยิง สาม คะแนนของเขาเนี่ยดีมาตลอดทำให้โค้ชไทรอนลูเนี่ยยังใช้ตัวมาคัสมอริสอยู่ในทีมสำรอง และวันนี้ทัพสำรองของเขาเนี่ยก็ทำได้ดีถึงแม้ว่าลูวิลเลียมเนี่ยจะไม่ร้อนแรงเท่าที่ควรก็ตาม ปัญหาในวันนี้ของ la Clippers เนี่ยก็คือเซิร์ชอิบากากับเรจี้แจ็กสันที่มีเกมบุกไม่ค่อยดี ยิงไม่ดี ในช่วงท้ายเกมเนี่ยค่ะในช่วงที่เวลามันบีบบีบคั้นจริงๆนะคะไม่มีใครสามารถก้าวขึ้นมาช่วย
ใช่
kawhi Leonard กับพอจอชทำแต้มได้ แถมเจอกระบวนท่าของ Big Three Brooklyn Nets เนี่ยค่ะ โอ้โห วันนี้เล่นกันทุกกระบวนท่าเลยไม่ไหวจริงๆค่ะ
จริง
และผลงานของผู้เล่นในทีมวันนี้ kawhi Leonard สามสิบสาม แต้ม ห้า rebound ห้า assist และก็ สี่ steal สอง บล็อก field goal ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พอจอช ยี่สิบหก แต้ม สี่ rebound หก assist field goal สี่ สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ หลังจากจบเกมนิโคลัสปทุมก็ได้ออกมาบอกเลยนะคะ ว่าเขาคิดถึงการเล่นของแพทริกเบเวอรี่ค่ะถ้าวันนี้มีแพทริกเบเวอรี่เนี่ยเกมรับของเขาเนี่ยคงจะดีกว่านี้
อืม
และปัญหาของ LA Clippers ที่เห็นได้ชัดเลยค่ะว่าทีมเนี่ยก็คือขาด point guard ค่ะ ขาดคนคุมเกมค่ะ คน run เกมต่างๆ จะคล้ายๆกับคริสพอลนะคะ หรือว่ามัลคอมบร็อกดอนค่ะ
อืม
ดังนั้นในเกมที่บีบๆเนี่ยพวกเขาก็ยังคงเจอปัญหาลักษณะนี้อยู่
ครับ
แต่วันนี้ค่ะถือว่าเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมมากๆนะคะสู้กันได้จนวินาทีสุดท้ายจริงๆสำหรับเกมหน้าค่ะเหนื่อยหน่อยเป็นการแข่งขันแบบ
สนุกมาก
สอง วันติด พวกเขาจะเจอกับ Cleveland Cavaliers พรุ่งนี้ แปด โมงค่ะ
สำหรับเกมวันนี้ของ Brooklyn Nets เนี่ยถือว่าเป็นเกมที่สนุกมาก
อืม
ๆ จริงนะครับ หลังจากที่เกมก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเขาพ่ายแพ้ต่อ Washington Wizards แบบหน้าขายหน้าจริง ๆ ครับ ทั้งๆที่นำมาแบบไม่น่าจะแพ้เลยเนี่ย ดังนั้นในเกมวันนี้เนี่ยพวกเขาตั้งใจมาก ๆ นะครับ และ Steve Nash เนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนผู้เล่น ห้า ตัวแรกอีกครั้งหนึ่งครับ เขาขยับเอาเจฟกรีนเนี่ยขึ้นมาเป็นผู้เล่น ห้า ตัวแรก เอาดีอังเดรจอร์แดนเนี่ยขยับไปเป็นบทบาทสำรอง เนื่องด้วย LA Clippers เนี่ยมีเซิร์ชอิบากาครับเป็นผู้เล่น ห้า ตัวแรกเป็นเซนเตอร์ ดังนั้นเนี่ยรูปร่างของเจฟกรีนการเคลื่อนที่ต่างๆของเจฟกรีนที่มันคล่องแคล่วกว่าดีอังเดรจอร์แดนเนี่ยในจุดนี้สตีฟเนชจึงขยับเขาขึ้นมาเป็นผู้เล่น ห้า ตัวแรกครับ แต่ในส่วนนี้นะถ้าเกิดเพื่อนๆที่ติดตาม Brooklyn Nets มาโดยตลอด จะเห็นเลยว่าในช่วงท้ายเกมจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นเหมือน dead lineup ของพวกเขาครับเป็นตัวจริงทัวร์ชุดสุดท้ายเลยก่อนที่จะปิดเกมเนี่ยเขาก็ใช้เจฟกรีนเนี่ยขึ้นมายืนเป็นผู้เล่น
อ่าฮะ
ห้า ตัวสุดท้ายของเกมครับในเกมวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกมใหญ่ครับเป็นเกมถ่ายทอดสดทั่วประเทศนะครับผ่าน
ค่ะ
ที เอ็น ที ครับเป็นแบบ Double Header ครับเกมนี้เป็นเกมแรก ถ้าเกิดเพื่อนๆมองผู้เล่นในสนามทั้ง สอง ทีมเนี่ยนะครับโอ้โหประกอบไปด้วยผู้เล่นที่แบบสุดยอดในยุทธภพ เอ็น บี เอ จริงๆนะครับเต็มไปด้วย Finals เอ็ม
ค่ะ
วี พี เอ็ม วี พีฤดูกาลปกติ
อืม
ผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมแห่งปี All Star รวมๆกันแล้วเนี่ยกว่า สี่สิบ ครั้งนะครับที่ติดเนี่ยและยิ่งไปกว่านั้นยังมี Signature Shoe อีก ห้า คนครับโอ้โหเรียกว่าเต็มไปหมดเลยโอ้โหวันนี้นี่แบบสตาร์เต็มทีมคุ้มค่ามากๆกับการรอคอยครับและไม่ใช่แค่นั้นนะครับเกมวันนี้คล้ายๆกับเหมือนเป็นการ
ค่ะ อืม
reunion ทีม โอ เค ซี นะครับ
เออจริงค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอย่างเควินดูแรนต์เจมส์ฮาร์เดนเซิร์ชอิบากา
มากันครบเลยนะคะศิษย์เก่า
เรจจี้แจ็กสันอย่างเงี้ยวันนี้เรียกว่าจัดเต็มจริงๆครับ รวมไปถึงพอจอร์จอีกคนนึงด้วยอย่าลืมอย่าเพิ่งลืมนะครับพอจอร์จอีกคนนึงก็เคยอยู่
อืม
โอ เค ซี แต่พอเปิดเกมมาวันนี้ครับทาง
อืม
LA Clippers เนี่ยทำได้ดีกว่าอย่างที่แอดมินตูนพูดครับว่า kawhi leonard เนี่ยมีฟอร์มที่ร้อนแรงจริงสุดยอดมากๆ หลังจากนั้น Brooklyn Nets ค่อยๆตั้งตัวได้ครับนำโดย kyrie เออร์วิงครับที่วันนี้เนี่ยคึกมากๆครับไม่ว่าจะเป็นการยิง สาม คะแนนการลุยเข้าไปทำแต้มการเลี้ยงที่จะเปิดพื้นที่ในการทำแต้มของตัวเองเนี่ยเขายังคงทำได้แบบสุดยอดจริงๆครับ เชื่อว่าแฟนๆ ที่ติดตามชมเกมอยู่เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดไม่นับพฤติกรรมนอกสนามที่มันแปลกๆของ kyrie เออร์วิงเนี่ยนะครับ หรือว่าจะเป็นอารมณ์ที่มันค่อนข้างสวิงเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ มีปัญหากับสื่อบ้างเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดนับแต่เพียวๆทักษะในการเล่นจริงๆเนี่ยเขาก็ยังคงเป็นผู้เล่นที่เป็นขวัญใจของแฟนๆทั้งโลกจริงครับเพราะว่าเขาเก่งมากๆ
ค่ะ
ในอดีตเนี่ยก็มีเพียงอเลนไอเวอร์สันครับที่มีสไตล์การเลี้ยงที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ ในปัจจุบันก็คงมีสเตฟเฟนเคอรีอีกหนึ่งคนครับที่มีการเลี้ยงเทพๆการเข้าทำที่เทพๆแต่จะทั้งหมดทั้งปวงยังไงเนี่ยไอสไตล์การเล่นที่มันแบบโอ้โหเหลือเชื่อเวลาลุยเข้าทำเนี่ยสเตฟเฟนเคอรีเนี่ยยังเน้นวงนอกมากกว่าแต่
อ่าฮะ อ่าฮะ
kyrie เออร์วิงนี่คือเข้าไปโจมตีห่วงสวยๆ งามๆตลอดเวลาจริงๆครับแล้วก็ไม่ใช่แค่ kyrie เออร์วิงนะครับหันไปมองทางเควินดูแรนต์ครับแม้ว่าวันนี้เนี่ยเขาจะเจอปัญหาการฟาวล์นะครับมันเลยทำให้การต่อสู้ปะทะกันกับ kawhi leonard เนี่ยมันน้อยกว่าที่ควร แต่ไม่เป็นไรครับ วันนี้เขาก็ยังคงแสดงศักยภาพในการเล่นนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ วันนี้เนี่ยเขาทำไปถึง ยี่สิบแปด แต้มนะครับ จากการยิงทั้งหมดแค่ สิบสาม ครั้งเท่านั้นนะครับ พลาดไปแค่ สอง ยิงลง สิบเอ็ด ประสิทธิภาพนี่คือแบบโหสูงส่งเกินคำบรรยายจริงๆน่ากลัวมากๆ
ใช่ค่ะ
การเล่นยังคงดีต่อเนื่องจริงๆครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ ไม่ใช่แค่ สอง คนนี้เท่านั้น
อะฮะ
ยังมีอีกหนึ่งคนครับ นั่นคือพี่คราวเจมส์ฮาร์เดนครับ เขาค่อยๆ ปรับบทบาทของตัวเองนะครับ ค่อยๆ เล่นเข้ากับทีม brooklyn เนสได้มากขึ้นเรื่อยๆ
อืมใช่ค่ะ
วันนี้นี่กด triple double อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ไม่น่าเชื่อจริงๆ
อือฮึ
มันเลยทำให้เกมของ brooklyn เนสเนี่ยค่อนข้างไหลลื่น แม้ว่าในการยิง สาม คะแนนของเขาวันนี้จะไม่ค่อยทำงานก็ตามครับ
อะฮะ
แต่ไม่เป็นไรครับ เขายังมีการเข้าทำมีการเลี้ยงการเอาฟาวล์ต่างๆ ที่ยังคงยอดเยี่ยมสมกับเป็นอดีต เอ็ม วี พี ครับ ในส่วนของโจแฮร์ริสนะครับ แล้วก็เจฟกรีนเนี่ยเขาก็ถือว่าเขารักษาบทบาทของเขาได้ค่อนข้างดี ไม่ว่าจะเป็นการยิง สาม คะแนน การช่วย rebound การเก็บแต้มใต้แป้นเนี่ยเจฟกรีนก็ยังคงทำได้ดี แต่ปัญหาของ brooklyn เนสยังคงเป็นเรื่องเดิมครับ นั่นคือการเล่นเกมรับ และก็ทัพสำรองของพวกเขาครับไม่ว่าจะเป็นอย่างบรูซบราวน์แรนดี้แชมเมตนะครับ
ค่ะ
หรือจะเป็น ที แอล ซี เนี่ยทั้ง สาม คนนี้เนี่ยบทบาทในการเล่นเกมบุกยังน้อยลงมากยังน้อยมากๆครับยังพวกเขายังต้องทำให้ดีกว่านี้ ในส่วนของดีอังเดรจอแดนที่ขยับไปเล่นเป็นตัวสำรองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวจริงตัวสำรองเขาก็ได้ประมาณนี้เนี่ยแหละครับประมาณแบบแปดแต้มแปด rebound สิบ
อืม
แต้ม สิบ คืออยู่ประมาณนี้เท่านั้นไม่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือตัวสำรอง ดังนั้นถือว่าดีอังเดรจอแดนนี่ทำเต็มที่แล้วจริง ๆ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามครับในเกมวันนี้เนี่ยยังไงก็ต้องยกให้กับ
อือฮึ
kyrie เออร์วิงครับเป็นไครีเออร์วิงโชว์ในช่วง
ใช่ค่ะ
quarter ที่สามเนี่ยแหละครับโอ้โหกดไป สิบสี่ แต้มคนเดียว pure ๆเลย
อือฮึ
หลังจากนั้นทั้ง สอง ทีมเนี่ยต่อสู้กันมาสนุกยื้อกันจนมาถึงช่วงสุดท้ายเนี่ยครับแล้วก็เป็นช่วง Big Three Show อีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหทั้ง สาม คนนี้นะของ Brooklyn Nets ครับไม่ว่าจะเป็นอย่าง
ค่ะ
kyrie เออร์วิงเควินดูแรนต์เจมส์ฮาร์เดนครับทั้ง
อืม
สาม คนเนี่ยสลับกันโชว์ครับโอ้โหคนนี้ยิง
จริงค่ะ
สาม คะแนน คนนี้ลุยเข้าไปเอาฟาวล์
อืม
คนนี้ยิงระยะกลาง เรียกว่าผู้เล่นของ LA Clippers เนี่ยปวดหัวจริงๆครับ kawhi leonard กับพอลจอร์จเนี่ยเปิดตำรารับไม่ทันจริงๆ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับในช่วงท้ายเนี่ยทั้ง สอง ทีมกำลังเบียดเบียดอยู่เนี่ย LA Clippers เนี่ยตามอยู่ สาม แต้ม แต่พวกเขาโดนตัดฟาวล์ตลอดเลย แล้วก็มายิงลูกโทษ ตัดฟาวล์มายิงลูกโทษ
อือฮึ
ไม่เปิดโอกาสให้ LA Clippers เนี่ยมีโอกาสยิง สาม คะแนนเพื่อตีเสมอเลย
อืม
นี่คือความละเอียดนะครับ ความละเอียดของ Steve Nash ที่เป็นโค้ชครับ
ค่ะ
ตัดฟาวล์เลยไม่ต้องให้มายิงลูกโทษแล้วตัวเองก็ได้ครองบอลแล้วก็ไปยิงลูกโทษเก็บเก็บแต้มประคองแต้มเอาชนะไปได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆครับวันนี้นี่ถือว่าเป็นความละเอียดหลาย
อือฮึ
ๆ อย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นเกมรับ
อะฮะ
ในจังหวะที่ควรจะต้องทำได้ พวกเขาก็ทำได้สตีฟเนชในหัวหน้าโค้ชในฐานะหัวหน้าโค้ชเนี่ยก็ไม่หลุดจากเกมเลยครับตีฟาวล์ทันทีนี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าพวกเขาเนี่ยมุ่งมั่นตั้งใจและอยู่กับเกมจริง
อืม
ๆ ผลงานของทีมในวันนี้เนี่ยนะครับ kyrie เออร์วิงครับ สามสิบเก้า แต้ม ห้า rebound สอง assist field goal หกสิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ สาม คะแนนวันนี้สุดยอดมาก ๆ ครับ ยิง แปด เข้า หก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เควินดูแรนต์ครับ ยี่สิบแปด แต้ม เก้า rebound field goal แปดสิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ครับ อย่างที่บอกยิง สิบสาม เข้า สิบเอ็ด โอ้โห สุด ๆ เจมส์ฮาร์เดนครับ วันนี้ ยี่สิบสาม แต้ม สิบเอ็ด rebound สิบสี่ assist field goal สี่สิ สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ สาม คะแนนไม่ดีอย่างที่บอกครับยิง หก เข้าแค่ลูกเดียว สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น จบเกม Brooklyn Nets เอาชนะ แอล เอ Clippers ไปได้อย่างสนุกจริงๆครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบ เกมการแข่งขันคู่นี้นะครับถือว่าเป็นหนึ่งในเกมที่สนุกสุดมันจริงๆครับของฤดูกาลนี้ครับประเด็นปลีกย่อยในค่อนข้างเยอะนะครับเริ่มกันที่ kyrie เออร์วิงก่อนครับการทำระดับ สามสิบเก้า แต้มวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นแต้มที่มากที่สุดของตัวเองในฤดูกาลนี้นะครับและเขาเขาสามารถทำระดับอย่างน้อยนะครับ ยี่สิบห้า แต้มเนี่ยเป็นเกมที่ สิบสาม นะครับจาก สิบห้า เกมที่ตัวเองลงทำการแข่งขันในฤดูกาลนี้ครับถือว่ายอดเยี่ยมมากๆในส่วนของเจมส์ฮาร์เดนครับวันนี้เขาสามารถทำ triple double นะครับครั้งที่ ห้าสิบ ในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของตัวเองครับถือว่าเยี่ยมมากๆ เขากลายเป็นผู้เล่นคนที่ แปด นะครับในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ ที่สามารถทำระดับอย่างน้อย ห้าสิบ ครั้งครับการทำ Triple Double แบบนี้ครับอีก เจ็ด คนก่อนหน้านี้แน่นอนครับคนแรกนี่คือออสการ์โรเบิร์ตสันครับเขาทำเอาไว้ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เกม คนที่ สอง ก็คือรัสเซลเวสต์บรูคครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ครั้งครับคนที่ สาม ก็คือแมจิกจอห์นสันครับ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ครั้งเจสันคิดครับคนที่ สี่ หนึ่งร้อยเจ็ด ครั้งเลบรอนเจมส์คนที่ ห้า เก้าสิบห้า ครั้งครับวิลเชมเบอร์เรนครับคนที่ หก เจ็ดสิบแปด ครั้งแล้วก็แรรี่เบิร์ดครับห้าสิบเก้า ครั้งแล้วก็มาเป็นเจมส์ฮาร์เดนในวันนี้ครับครั้งที่ ห้าสิบ สุดยอดจริงๆครับและมากไปกว่านั้นการที่เขาทำ Triple Double ครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นครั้งที่ สี่ นะครับในชุดยูนิฟอร์มของ Brooklyn Nets ย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยมีเพียงแค่เจสันคิดคนเดียวนะครับที่สามารถทำได้ถึง สี่ ครั้ง หรือว่ามากกว่านะครับในฤดูกาลเดียวของ Brooklyn Nets แบบนี้ เรามาติดตามชมกันครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเจมส์ฮาร์เดนเนี่ยจะไปได้กี่ครั้งแต่เชื่อว่าต้องมีอีกหลายครั้งแน่นอนครับในฤดูกาลที่เหลืออยู่อีกมากมายครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับเจมส์ฮาร์เดนในวันนี้เนี่ยสามารถทำแอสซิสต์ถึง
แน่นอนค่ะ
สิบสี่ ครั้ง และการทำ สิบสี่ ครั้งในวันนี้เนี่ยทำให้เขาก้าวข้ามเควินการ์เน็ตครับขึ้นมาเป็นผู้เล่นอันดับที่ ห้าสิบ นะครับในการทำแอสซิสต์ทั้งหมดของ เอ็น บี เอ ในชีวิตการเล่นของตัวเองที่ ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ครั้งครับและก็ยังดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะครับอนาคตอีกมากมายนะครับเขาสามารถแอสซิสต์ได้อีกเป็นกระบุงในส่วนของเควินดูแรนต์ในวันนี้ครับแม้ว่าจะอาจจะไม่ได้ร้อนแรงในช่วงแรกนะครับแต่ในช่วง quarter ที่สี่เนี่ยโอ้โหมาแบบรีโมทเลยครับกดเป็นลงยิง สาม ก็ได้ยิง สอง คะแนนระยะกลางลุยเข้าไปได้หมดเลยวันนี้เป็นเกมที่ สิบเจ็ด แล้วนะครับที่เขาสามารถทำติดต่อกันนะครับอย่างน้อย ยี่สิบ แต้ม และก็ดำเนินต่อไปนี่คือสถิติของทีม Brooklyn Nets ครับไม่เคยมีผู้เล่นคนไหนมาก่อนเลยที่ย้ายเข้ามาปุ๊บเนี่ยและเปิดฤดูกาลในยุคชุดยูนิฟอร์มใหม่แบบนี้เนี่ยแต่สามารถทำระดับอย่างน้อย ยี่สิบ แต้มเนี่ยติดต่อกัน สิบเจ็ด เกมแล้วนะครับเรามารอชมครับไปเรื่อยๆครับเควินดูแรนต์การทำ ยี่สิบ แต้มของเขามันง่ายมากๆครับและเพื่อนๆเชื่อไหมครับในช่วง
จริงค่ะ
quarter ที่สี่อย่างที่บอกนะครับว่าโอ้โห Big Three ทั้ง สาม คนครับไม่ว่าจะเป็น kyrie เออร์วิงเควินดูแรนต์เจมส์ฮาร์เดนเนี่ยทั้ง สาม คนเนี่ยเหมือนปรมาจารย์พลังยุทธต่างๆเนี่ยด่าหน้ากันเข้ามาทำแต้มใส่ แอล เอ Clippers กันเป็นว่าเล่นเนี่ยนะครับสามคนเนี่ยทำแต้มรวมกัน ยี่สิบเก้า แต้มนะครับจาก สามสิบหก แต้มใน quarter ที่สี่ที่ Brooklyn Nets ทำได้เพื่อนๆคิดดูเอาเองแล้วกันครับนี่คือความโหดร้ายในการทำแต้มพลังในการทำแต้มที่สูงส่งจริงๆของ
อืม
Big Three ครับแต่อย่าเพิ่งไปพูดเรื่องเกมรับนะครับแต่เขาก็ทำได้โอเคนะครับวันนี้เนี่ยถือว่าพยายามเต็มที่แล้วหันไปมองในส่วนของการถ่ายทอดสดบ้างครับ
ค่ะ
เกมวันนี้เนี่ยถือเป็นเกมการถ่ายทอดสดทั่วประเทศของบ้านเขานะครับไม่ว่าจะเป็นอย่าง ที เอ็น ที เอ บี ซี หรือจะเป็น อี เอส พี เอ็น ก็ตามเนี่ยเกมวันนี้เป็นเกมที่ สิบ ของ Brooklyn Nets ครับถือว่าเยอะมากๆและในส่วนการถ่ายทอดสดท้องถิ่นนะครับนั่นคือ Yes Network ในเกมที่ไม่ได้ถ่ายทอดสดทั่วประเทศเนี่ยนะครับพวกเขาออกมาเปิดเผยนะครับเขาบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นยอดชมเรตติ้งต่างๆเนี่ยพุ่งขึ้นระดับ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่คือสิ่งที่แฟนๆเนี่ยเขาต้องการรับชม Big Three เนี่ยแหละครับ และมากไปกว่านั้นทาง เอ็น บี เอ เนี่ยได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่า เอ็น บี เอ League Pass ที่พวกเรารับชมผ่าน เอ็น บี เอ App เนี่ยแหละครับ
อือฮะ
สองเกมที่มียอดวิวมากที่สุดทั่วโลกเนี่ยนะครับ เกมแรกเนี่ยก็คือ Big Three ของ Brooklyn Nets ที่ลงสนามพร้อมกันเกมแรกนะครับในในเกมที่เจอกับ Cleveland Cavaliers เนี่ยยอดวิวมากที่สุดทั่วโลก
อืม
เกมที่สองก็คือเกมเปิดตัวของเจมส์ฮาร์เดนครับที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ใน Brooklyn Nets ในเกมที่พวกเขาเจอกับ Orlando Magic ครับสองเกมนี้เนี่ยคือเกมที่มียอดวิวมากที่สุดของโลกนี้นะครับใน League Pass ปีนี้ครับโอ้โหไม่น่าเชื่อจริงๆว่าพลังของ
อืม
Brooklyn Nets ตอนนี้เนี่ยดึงดูดให้แฟนๆเนี่ยติดตามชมจริงๆเพราะว่าซูเปอร์สตาร์เต็มทีมครับดูเกมเดียวเนี่ยคุ้มและสำหรับเกมหน้าครับพวกเขาจะได้พักสองวันนะครับอีกครั้งหนึ่งนี่คือวันเสาร์เลยช่วง
จริงค่ะ
เจ็ดโมงครึ่งรอการมาเยือนของ Raptors ครับ
เรามาปิดท้ายกันที่เกมที่สองค่ะของการถ่ายทอดสดทั่วประเทศของบ้านเขา นั่นก็คือ Golden State Warriors รับการมาเยือนของ Boston Celtics
สำหรับเกมวันนี้นะครับ Golden State Warriors เนี่ยจะไม่มีเจมส์ไวส์แมนครับ draft อันดับสามของทีมนะครับอย่างที่แอดมินตูนเคยรายงานในห้องข่าวนะครับว่าเขามีอาการบาดเจ็บที่บริเวณข้อมือซ้ายครับ
อ่าฮะ ค่ะ
ทีมเนี่ยต้องให้พักนะครับ เจ็ดถึงสิบ วัน แล้วค่อยมาประเมินสถานการณ์อีกทีในอาทิตย์หน้าครับเปิดเกมมาวันนี้นะครับต้องบอกว่า Golden State Warriors เนี่ยทำผลงานได้ดีจริงๆครับนำโดย
อืม
Stephen Curry อีกครั้งหนึ่งครับเขาแบกทีมให้กับ Golden State Warriors ครั้งแล้วครั้งเล่านะครับวันนี้เนี่ยโหร้อนแรงตั้งแต่หัววันกดไปถึง
ค่ะ อืม
สิบเจ็ด แต้มนะครับใน quarter แรกไม่ว่าจะเป็นการยิงระยะกลางการยิงสามคะแนนการลุยเข้าไปทำแต้มต่างๆการสร้าง
อ่าฮะ
play ให้กับเพื่อนวันนี้ถือว่าหมดจดจริงๆครับตั้งแต่ quarter แรกเลยและพวกเขายังได้เคลลี่อูเบรจูเนียร์นะครับในช่วง quarter แรกเช่นเดียวกันที่เสริมการทำแต้มให้กับสเตฟเฟนเคอรีได้ค่อนข้างโอเคในระดับหนึ่งครับนั่นคือทำไปเจ็ดแต้มแต่พอเข้าสู่ช่วง quarter ที่สองเท่านั้นแหละครับช่วงที่สเตฟเฟนเคอรีเนี่ยยังนั่งพักอยู่ในม้านั่งสำรองเนี่ยโอ้โหพวกเขาโดนบอสตันเซลติกส์เนี่ย run เป็นชุดเลยครับ สิบห้าต่อห้า กลับเข้ามาสู่เกมเลยเพราะว่าทีม Golden State Warriors ที่ไม่มีสเตฟเฟนเคอรีอยู่ในสนามนะครับโอ้โหมันเหมือนเป็นอีกทีมหนึ่งเลยไม่มีพลังเลยและที่สำคัญเนี่ยนะผู้เล่นคนอื่นๆในทีมนะครับยังก้าวขึ้นมาเสริมบทบาทในการทำแต้มให้กับทีมไม่ได้ครับในช่วง
อืม ค่ะ
quarter ที่สองเนี่ยพวกเขายิง สิบเก้า นะครับแต่เข้าแค่
อืม
หก ถือว่าแย่มากๆครับครึ่งแรกนะครับมันมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งครับที่ส่งผลกับ
อืม อืม
Golden State Warriors มากๆนะครับโดยเฉพาะในเกมนี้รวมไปถึงเกมถัดๆไปแน่นอนนั่นคืออาการบาดเจ็บข้อเท้าซ้ายครับของเควอนลูนี่ครับเขาไม่สามารถลงทำการแข่งขันได้นะครับในช่วงครึ่งหลังเลยทำให้
อืม ค่ะ
Golden State Warriors ตอนนี้เนี่ยขาดผู้เล่นตัวใหญ่ขาดผู้เล่นเซนเตอร์ตัวหลักของทีมถึงสองคนเลยครับนั่นคือเจมส์ไวส์แมนแล้วก็เควอนลูนี่ในวันนี้ครับช่วงครึ่งหลังเลยเป็นรองเรื่อง
ค่ะ อืม
rebound แบบชัดเจนจริงๆส่วนการเล่นเกมบุกต่างๆเนี่ยก็ยังคงเป็นสเตฟเฟนเคอรีครับวันนี้เนี่ยเขาช่วยทีมยิงสามคะแนนไปถึงเจ็ดลูกนะครับแต่ในส่วนของคนอื่นยกตัวอย่างชัดเจนมากๆนั่นคือเดรมอนกรีนครับวันนี้เนี่ยโอเคเกมของเขาเนี่ยทำให้ทีมหลายเรื่องครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดเกมเร็วเปิดเกมสวนกลับการจ่ายต่างๆเนี่ยแต่ไม่ว่าจะเป็นการ turnover ในภาพรวมนะครับรวมไปถึงการยิงต่างๆไม่ว่าจะเป็นสองหรือสามคะแนนโดยเฉพาะสามคะแนนเนี่ยถือว่าเดรมอนกรีนเนี่ยทำได้แย่จริงๆครับและมันจะเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งครับที่ทำให้ทีมตรงข้ามเนี่ยเขามาลุมเกมรับใส่สเตฟเฟนเคอรีครับเพราะว่าคนอื่นๆในทีมเนี่ยปล่อยได้เลยเกมบุกโดยเฉพาะเดรมอนกรีนเนี่ยถ้าเกิดเห็นเดรมอนกรีนยืนยืนอยู่ตรงหัวเนี่ยท้าให้ยิงเลย นี่คือสิ่งที่ทั้งทีมตรงข้ามเนี่ยเขาคิดแบบนั้นครับ และเมื่อการเล่นของเคลลี่อูเบรจูเนียร์ที่บอกว่าหายไปในช่วงท้ายเนี่ยครับสตีฟเคอร์เนี่ยเขาก็เลยปรับเปลี่ยนทีมนิดนึงครับ ใช้ฮวนทอสคาโนแอนเดอร์สันนะครับแล้วก็เคนเบสมอร์ครับในช่วงท้ายเกมครับยืนยาวๆจนปิดเกม แต่มันก็ไม่ดีมากพอครับ เพราะว่าในช่วงท้ายอย่างที่บอกว่าการ rebound เนี่ยเป็นรองนะครับพวกเขาโดน rebound เกมบุกเนี่ยเซลติกส์มา rebound เกมบุกได้ถึง หก ครั้ง ภาพรวมในการ rebound ทั้งหมดเนี่ยเป็นรอง ห้าสิบเอ็ด ต่อ สามสิบหก มันเยอะเกินไปครับในจุดนี้เนี่ยสตีฟเคอร์บอกเลยว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้ทีมของพวกเขาเนี่ยสู้ไม่ได้ในช่วงท้าย จริง ๆ แล้วเกมมันค่อนข้างบี้อยู่นะครับ แต่สุดท้ายในช่วงท้ายนิดเดียวเนี่ยเขาโดนบอสตันเซลติกส์เนี่ย run เป็นชุดเลยครับ และพวกเขาก็แพ้ไปอย่างน่าเสียดายจริงๆครับ ผลงานของทีมในวันนี้เนี่ยนะครับสเตฟเฟนเคอรีครับ สามสิบแปด แต้ม สิบเอ็ด rebound แปด assist ครับ พร้อมกับ สาม steal นะครับ field goal วันนี้ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ สาม คะแนนยิง สิบสี่ เข้า เจ็ด ถือว่าเยี่ยมมากๆครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ฮวนทอสกาโนแอนเดอร์สันครับ สิบหก แต้ม สอง rebound หนึ่ง assist field goal หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์นี่ก็ถือว่าพยายามเต็มที่แล้วจริงๆครับสำหรับสเตฟเฟนเคอรีนะครับเขายังคงแสดงผลงานได้อย่างดีต่อเนื่องนะครับและการเป็นผู้นำในการทำแต้มเกมวันนี้อีกครั้งหนึ่งครับเป็นเกมที่ สิบเจ็ด จาก ยี่สิบเอ็ด เกมทั้งหมดที่ Golden State Warriors ทำการแข่งขันในฤดูกาลนี้นะครับแม้ว่าผลงานจะยอดเยี่ยมเนี่ยแต่มันก็สื่อให้เห็นว่าผู้เล่นคนอื่นๆในทีมของ Golden State Warriors เนี่ยไม่สามารถก้าวขึ้นมาช่วย Stephen Curry ได้เลย โดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นอย่าง Draymond Green Kelly Oubre Junior Andrew Wiggins แบบนี้นี่ถือว่าคนอื่นๆในทีมเนี่ยต้องพัฒนาขึ้นมาให้มากกว่านี้ครับและการทำแต้มระดับ สามสิบแปด แต้มวันนี้ของ Stephen Curry เนี่ยทำให้เขามีแต้มรวมสะสมทั้งหมดในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ สิบสอง ฤดูกาลเนี่ยครับกับ Golden State Warriors เนี่ยที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสิบเอ็ด แต้มครับก้าวมาเป็นผู้เล่นคนที่สองนะครับในประวัติศาสตร์ของ Golden State Warriors เนี่ยแหละครับเป็นรองแค่วิลเชมเบอร์เรนครับที่ทำเอาไว้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม แต้มครับและเขาทั้งสองคนนี้ถือว่าเป็นผู้เล่น สอง คนเท่านั้นนะครับในประวัติศาสตร์ของทีมครับที่สามารถทำแตะระดับอย่างน้อย หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน แต้ม และเชื่อว่าอีกไม่นานครับอีกไม่นานจริงๆครับสเตฟเฟนเคอรีเนี่ยจะต้องแซงวิลเชมเบอร์เรนแล้วก็ขึ้นมาเป็นที่ หนึ่ง ตลอดกาลของ Golden State Warriors จริงๆครับเพราะว่านี่คือตำนานจริงๆ Golden State Warriors เนี่ยโชคดีมากๆเลยที่มีสเตฟเฟนเคอรีอยู่ในทีมครับในส่วนของคนอื่นๆเนี่ยนะครับโดยเฉพาะเดรมอนกรีนเนี่ยเขาต้องพัฒนาการยิงให้ดีกว่านี้ครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหการบุกเกมการเล่นเกมบุกของเขาเนี่ยแย่จริงๆนะครับมันจะเป็นการยิง สอง การยิง สาม คะแนนอย่างที่บอก ถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่เนี่ยมันจะดึงให้ผู้เล่นผู้เล่นเกมรับคนอื่นๆในทีมตรงข้ามเนี่ยมารุมใส่สเตฟเฟนเคอรีแน่นอนครับและในส่วนของสตีฟเคอร์ครับเขาถูกสื่อถามในวันนี้นะครับว่าบทบาทของเคลลี่อูเบรจูเนียร์หลังจากนี้เนี่ยจะเป็นยังไง เพราะว่าในเกมวันนี้ช่วงท้ายเนี่ยเขาใช้ฮวนทอสคาโนแอนเดอร์สันกับเคนเบสมอร์มากกว่าเคลลี่อูเบรจูเนียร์ครับในจุดนี้เนี่ยสตีฟเคอร์เลี่ยงเลี่ยงตอบครับเขาไม่ได้พูดถึงบทบาทของเคลลี่อูเบรจูเนียร์ในอนาคตแต่เขาตอบว่าตอนนี้ในหัวของเขาเนี่ยคิดอยู่แค่อย่างเดียวว่าจะทำยังไงให้ทีมเนี่ยรวมพลังกลับมาได้ เพราะว่าแพ้แบบนี้เขาก็เซ็งและมากไปกว่านั้นเนี่ยเขาจะทำยังไงในช่วงที่ทีมไม่มีสองเซนเตอร์ตัวหลักแบบนี้ครับไม่ว่าจะเป็นเจมส์ไวส์แมนหรือจะเป็นเควอนลูนี่เพราะว่าการ rebound วันนี้ถือว่าเป็นรองแบบชัดเจนจริงๆเขายังคงคิดอยู่นะครับว่าเขาจะใช้ยังไงเอริกพาสคอลดีไหมฮวนทอสคาโนแอนเดอร์สันตอนไหนดีเคนเบสมอร์ตอนคือตอนนี้เนี่ยกำลังคิดในเรื่องนี้ครับเขาเลยไม่ได้มาตอบเรื่องเคลลี่อูเบรจูเนียร์ว่าจะเอายังไงสำหรับเกมหน้าครับพวกเขาจะต้องเดินทางไปเยือนดัลลัสแมฟเวริกนะครับนี่ก็เป็นทีอีกหนึ่งทีมครับที่กำลังแพ้รัวๆเลยแพ้มา หก เกมรวดแล้วต้องการชัยชนะเป็นอย่างยิ่งดังนั้นเนี่ย Golden State Warriors ก็ต้องเจองานหนักเหมือนกันครับ ลูก้านี่อยากจะเอาชนะแย่แล้ว วันศุกร์นี้นะครับห้ามพลาด เจ็ดโมงครึ่งครับ
ในฝั่งของ Boston Celtics เกมนี้เป็นเกมแรกที่พวกเขาจะไม่มีมาคัส สมาร์ทนะคะ
ครับ
เนื่องจากเอ็นบริเวณน่องเนี่ยมีการฉีกขาดค่ะเสียหายเล็กน้อยเป็นเกรดหนึ่ง เกมวันนี้ค่ะทางโค้ชเนี่ยเลยขยับเอาตัวทริสตัน ทอมสันขึ้นมายืนเป็นเซนเตอร์คู่กับแดเนียลไทส์เปิดเกมมาเนี่ยค่ะโหทาง Boston Celtics เนี่ยก็เจอความร้อนแรงของ Stephen Curry แล้วก็พลพรรค Golden State Warriors
อืม
ที่ยิงดีเหลือเกินทำให้ในช่วง quarter แรกเนี่ยพวกเขาเป็นฝ่ายตาม แต่แล้วก็ในช่วง quarter ที่สองเนี่ย Boston Celtics เกมรับก็เริ่มทำงานค่ะ กดดันเกมรับใส่ Golden State Warriors ทำให้ Golden State Warriors เนี่ยพลาดเอ็นเยอะ และพวกเขาเนี่ยค่อยๆทำแต้มไล่ขึ้นมานำโดยเจสันเททัมค่ะที่มีผลงานที่ดีอย่างต่อเนื่องแล้วก็ดูแล้วเนี่ยยิ่งเข้าที่มากขึ้นทุกวันนะคะ
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการข้ามเข้าไปทำแต้มการยิง สาม คะแนนการโจมตีห่วงค่ะ วันนี้ทำได้ดีจริงๆ ทดแทนในส่วนที่ขาดมาคัส สมาร์ทไปด้วยสำหรับเจเลนบราวน์ค่ะ วันนี้ก็เหมือนเขาได้กลับมาที่ถิ่นเก่าค่ะ สมัยอยู่ที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียที่เบิร์กลีย์เป็นเมืองทางเหนือของโอ๊กแลนด์นะคะห่างจาก
ครับ
Golden State Warriors สมัยที่ยังอยู่ที่ Oracle Arena เนี่ย สิบห้า นาทีเท่านั้นเองค่ะ ในเกมนี้ถึงแม้ว่า สาม คะแนนของเขาเนี่ยจะไม่ทำงานแต่ Impact ที่เขามีให้กับทีมเนี่ยยังคงมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมรับหรือการ rebound และก็โจมตีห่วงทุกครั้งเมื่อมีโอกาสหันไปดูทางฝั่งของเคมเบอร์วอลเกอร์บ้างค่ะ วันนี้ก็ทำได้ดีขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการยิงหรือว่าการข้าม แต่ฟอร์มเนี่ยยังไม่ค่อยร้อนแรงเท่าที่ควรเลยนะคะ ถ้าเกิดเคมเบอร์วอลเกอร์เนี่ยมีฟอร์มที่ร้อนแรงเหมือนก่อนที่เขาจะบาดเจ็บเนี่ยผลงานของ Boston Celtics เนี่ยก็น่าจะดีกว่านี้ ในช่วงครึ่งหลังเนี่ย Boston Celtics ทำได้ดีกว่ามากทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับ สมดุลมากกว่าทั้งวงในแล้วก็วงนอกรวมไปถึงการ rebound ค่ะ พวกเขาเนี่ย run เป็นชุดเลยนะคะ ในช่วง quarter สี่เนี่ยดูแล้วเนี่ยตอนแรกอะแต้มยังบี้ๆกันอยู่เลยค่ะ
อืม
Golden State Warriors สู้ไม่ไหวจริงๆค่ะ และผลงานของผู้เล่นในทีมวันนี้ เจสัน เททัม ยี่สิบเจ็ด แต้ม เก้า rebound สาม assist field goal สี่สิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์เจเลนบราวน์ สิบแปด แต้ม สิบ rebound สี่ assist เป็น double double นะคะ field goal สี่สิบเปอร์เซ็นต์จบเกม Boston Celtics เอาชนะ Golden State Warriors หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ต่อ หนึ่งร้อยเจ็ด การบาดเจ็บของมาคัส สมาร์ทเนี่ยคาดว่าน่าจะพัก สองถึงสาม สัปดาห์ค่ะ ขึ้นอยู่กับการฟื้นตัวของตัวเขาเองนะคะถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรค่ะ
อืม
พวกเราจะมารายงานให้ทุกคนทราบ เช่นเดียวกับ rookie ที่กำลังมีผลงานที่ดีของทีมอย่างเพตัน พริชเชอร์ค่ะ ที่พลาดการลงสนามมาถึง ห้า เกมติดต่อกันแล้วค่ะ เนื่องจากมีอาการเจ็บที่เข่าขวานะคะ ก็ต้องมาติดตามกันอีกทีนึงว่าเขาจะกลับมาลงทำการแข่งขันได้เมื่อไหร่ และสำหรับเกมมาเยือนของ Boston Celtics ในบ้าน Golden State Warriors เนี่ยเขาสามารถคว้าชัยชนะเกมนี้เป็นเกมที่ สาม แล้วค่ะ ตั้งแต่เดือนมกราคมปี สองพันสิบแปด เนี่ย Golden State Warriors ยังไม่สามารถคว้าชัยชนะได้เลย ก็ต้องรออีกทีฤดูกาลหน้าแล้วค่ะว่า Golden State Warriors เนี่ยจะสามารถคว้าชัยชนะได้บ้างไหม และสำหรับเกมถัดไปพวกเขายังคงอยู่ที่รัฐแคลิฟอร์เนียค่ะ แต่ไปที่เมืองหลวงนะคะ เจอกับ Sacramento Kings พรุ่งนี้ สิบ โมงค่ะ และสำหรับคู่ที่เหลือในวันนี้ตารางอันดับในขณะนี้ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ กับเกมสุดมันของ Big Three ในวันนี้ค่ะ บรรยายความรู้สึกของเพื่อนๆลงมาที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ ท้ายสุดนี้ค่ะ เราต้องไปมุ่งหน้าสู่แสน sub อย่าลืมกดไลค์นะจ๊ะ
ช่วยกด sub ให้ด้วยนะครับ
ที่โลโก้ NBA Mania ตรงกลางนี่เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากพวกเราทั้งสองคน นึกถึง เอ็น บี เอ นึกถึง เอ็น บี เอ Mania นะคะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามชมพวกเราทั้งสองคน ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ